เธอมันจะร้ายเธอมันไม่ไดีไอ้ I give a fuck เธอนอนจะฉันจะทำแบบนั้นเพราะเธอไม่รักดวงจริงของเธอคือไม่มีใจจะคิดไงนะักฉันอยากจะพาคิดพอเล่าก,กับเรื่องความรักเธอมันจะร้ mm hmm. ายเธอมันไม่ไดีไอ้ I give a fuck เธอเอาใจฉันจะทำแบบนั้นเพราะเธอไม่รักรูจริงของเธอคือไม่มีใจที่คิดง่ายนักฉันอยากจะพกากลิ่พอได้ลาก็บเรื่องความรักเรื่อง,องรา,<อ>ราควคงเป็นได้แค่ความทรงจำจะเคยสัญญาและเขาปรกาดว่าจะไม่ทำแต่มันจำใจที่ต้องแต่ใจไม่อยากจะฟังมันเป็นเพราะกรรมหรือสิ่งที่เจอมันเป็นเรื่องอํ้ทุกอย่างฉันเชื่อมันคงเป็นรอยมือที่ซ้เมื่อตอนฉันรู้บอก,บอกเธอเวลาเธอไม่ฟังความ ไปเข้าเป็นเพราะความสช่หรือว่าความงามฉันปล่อยเธอแล้วไปไหนก็ไปฉันจะไม่ตาฉันจะไม่ตา,ฉ,ตาฉันไม่ฟังความไม่อยากจะจำกับเรื่องจำเธ้ามันจะง่ายจะมันไม่ไดีอยาคิดประฟัดเธอนอใจฉันจะทำแบบนั้นเพราะเธอไม่รักดวงจริงของเธอคือไม่มีใจจะคิดไง่านะ ฉันอยากจะพาคิดพอเดินลากับเรื่องความรักถ้ามันจะร้ายเธามันไม่รียอกี่บ่ฟ้าเธอนอกใจฉันจะทำแบบนั้นเพราะเธอไม่รักรูจริงของเธอคือไม่มีใจที่คิดง่ายนะฉันอยากจะพาคิดพอเดินลากับเรื่องความรักฉันเชื่อทุกคนกับเรื่องความรักทุกคนก็เจองินการไม่ทำสมองมันตันแล้วมันก็เบลอฉันเชื่อ ธอกลับมามันรอดอกไม้ที่กำลังบานถ้าใจดีตัวเธอมันคงจะไม่มีฉันนังสือเล่มนาวนไปยังไงก็จบแบบนั้นถ้าคิดว่าฉันังจะกลับไปคงไม่มีวันเธอเองก็รู้ว่าคนอย่างฉันมันตามเธอทันก็ให้ชอคดีตรงที่ไม่เข้าแต่ไม่มีฉันฉันมันจะร้ายฉันมันไม่ดีแค่คิดว่าฟาจะนอกใจฉันจะทำแบบนั้นเพราะเธอไม่รักตรงจริงของเธอก็ไม่มีใจจะคิดไงนะ ฉันอยากจะพาคิดพอได้เล่ากับเรื่องความรักจะมันจะร้ายจะมันไม่ไดีไอ้กีบบอฟานจะนอกจะฉันจะทำ